สวัสดีค่ะญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันอังคารนะคะ อังคารที่ 24 มิถุนายน 2568 นะคะ จะสิ้นเดือนอีกแหละ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิปนะคะ เมื่อวานไป อยู่ที่สวนนะคะ ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์จันทร์วันเมื่อวานเนี่ยกลับมาค่ะ แต่ว่ากลับมาตอน ช้าหน่อย ไม่หน่อย ประมาณบ่ายโมงนะคะ ก็สามีทำงานผ่าน แท็บเล็ตนะคะ ผ่าน iPad นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเนาะ ก็จะทำตรงบ้างไม่ตรงบ้างแบบนี้แหละค่ะนะคะ ถ้าเป็นช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะพยายามทำให้จันทร์ถึงศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นะคะ จะพยายามมากๆเลยนะคะ ก็ให้กำลังใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับ การติดตามของท่านใหม่ๆ แล้วก็ คำถามข้อความที่เขียนมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าถูกจริตกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ในการ ช่วยเหลือให้กำลังใจซึ่งกันและกันในการปฏิบัติธรรมนะคะ ผู้พูดเองก็ จะเดินไปพร้อมๆกับทุกท่านนะคะ การปฏิบัติธรรมมันจะทำให้จิตใจเรา เข้มแข็งนะคะ ในการใช้ชีวิตใน แต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีไปนะคะ ในอนาคตมันจะ มีอะไรหวาดหวั่นมากขึ้นมากขึ้นนะคะ นั่นแหละ ฉะนั้นก็ ใครก็ตามที่มาเจอกันและถูกจริตกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นความสัมพันธ์กันที่ได้เข้ามาเจอกัน และยิ่งเป็นท่านที่เป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วมาฟังแล้วก็ชอบอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะนะคะ ผู้พูดเองก็ไม่ได้เก่งนะคะ แต่หมายถึงว่า เราเอาเรื่องของญาติธรรม